สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวัน วันนี้วันที่ 29 ครับ เดือน 5 2023 ก็ เริ่มเข้าสู่ ช่วงฤดูฝนนะครับมันเดินทาง แบบเขาเรียกว่าโดยระมัดระวังแล้วกันนะครับ เช็ครถเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด อุบัติเหตุอะไรที่เราไม่ได้ คาดไว้อย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะ นี้ครับเรามา เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ สิ่งที่เราจะดูในวันนี้ก็คือดู DXY กันก่อน ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ เนาะตัว DXY เนี่ยที่อธิบายไปในคลิปก่อนๆนะครับที่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะ ขึ้นต่อได้นะมาที่ แนวประมาณสัก 104.178 104.631 นะครับ ซึ่งมันเป็น D point ของ Harmonic นะครับที่ชื่อว่า Crab นั่นเอง นะก็จะเห็นว่าราคาขึ้นมาแต่ที่ PRC ของตัว Crab Pattern เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ แนวโน้มของ DXY ก็ น่าจะเป็นทรงนี้ครับ คือพอมันจบ Pattern แล้วเนี่ยนะครับหรือจบ D point แล้วเนี่ยฮะตัวนี้ก็จะย่อลงมานะครับตัว Harmonic จะมีทั้งหมดเนี่ย2เป้านะครับ ที่ 38 กับ 61 เนาะเพราะฉะนั้นเราคาดหวังว่าตัว DXY เนี่ยน่าจะย่อมาที่แนวประมาณสัก 38.2 นี่แหละ เนี่ย ที่ราคามาสัก 103.031 ถ้า DXY ที่ตำแหน่งนี้นะครับ หมายถึงว่ามันจบจริงนะ ถ้ามันจบจริงแล้วมันทิ้งตัวลงมานะครับ ที่เป้าแรกของ Harmonic หรือเป้า 2 แล้วแต่ไม่รู้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้เทรด DXY อยู่แล้วนะ ถ้า DXY มันมีการอ่อนค่าหรือว่าทิ้งลงมาที่แนว 3.2 จริง จะส่งผลให้ราคาทองคำนั้น เป็นไงครับ ถ้า DXY ตรงนี้ร่วง ส่งผลให้ราคาทองคำนั้น อะไร ดีดตัวขึ้น ถูกไหมตอนนี้คือ DXY เนี่ยมันถึงจุดที่ มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงละ นะมีโอกาสที่จะทิ้งตัวลง นั่นส่งผลให้ราคาทองคำช่วงนี้มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปดูทองคำ ในส่วนของทองคำเนี่ย ก็ลงมาถึงแนว ที่น่าสนใจ หมายถึงว่าตัว DXY เนี่ยขึ้นไปจบ D point มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลง ทองคำ ก็มาถึงจุดสำคัญ มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นเหมือนกัน นะสอดคล้องกัน นั่นเอง เพราะงั้นแล้วเนี่ยที่แนวราคา 1945.894 1933.291 เนี่ยเป็นแนวที่น่าสนใจที่เราจะ รอในการสวนหน้าบายขึ้นไป นะใครจะเล่นยังไงก็แล้วแต่ นะครับ แต่ แนวเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นแนวที่น่าสนใจในการที่เราจะสวนมันขึ้นไป นะครับ เช็คแรงนิดนึงครับ โดยใช้ speed line เนี่ย ก็จะเห็นว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันยัง break speed line ชุดนี้ไม่ได้ นั่นหมายความว่าแรงมันยังเหลือ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ คือถ้าพูดตรงๆก็คือ ในชุดที่มันทิ้งลงมาเนี่ยนะครับ การเป็น downtrend เนี่ย ทรงมันยังไม่เสีย หรือเป็นขาลงชุดเนี้ยเนี่ยที่มันทิ้งตัวลงมาเนี่ยเขาเรียกว่า downtrend เนาะเราตัดแค่ชุดนี้นะไอ้ท่อนนี้มันเป็น downtrend ทรงมันยังไม่เสีย มันก็มีโอกาสที่จะลงต่อครับ นะ อย่าลืมนะครับ มันแตะโซนที่สำคัญก็จริง DXY มีโอกาสอ่อนค่าก็จริง แต่ถ้าทรงมันไม่เสียกราฟมันก็ไม่ขึ้นนะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้อง mark จุด mark จุดหรือว่าสวิงสักสวิงหนึ่งที่จะเป็นตัว confirm ว่าแบบ ตัวโครงสร้างมันเสีย ผมให้แนวนี้ครับ ถ้าราคามีการเบรกและยืนเหนือ 1964.78 ได้ นะ ถ้ามันพุ่งขึ้นมาเบรกแนวนี้ได้ปุ๊บ ย่อกลับมา ผมจะหาจังหวะ ในการ buy ขึ้นไป นะ ถ้ามันเบรก 1964 ไม่ได้ มันก็จะลงต่อ ชัดเจนนะ อันนี้คือ 4 ชั่วโมง ทีนี้เราไปดูใน time frame ย่อยบ้าง ใน 3 ส่ง 30 นาที 3 ส่ง 30 อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่านะครับ ชุดนี้มันมีการฟอร์มคล้ายๆ QM ด้วยนะครับ เนี่ย ไหลซ้ายหัว ราคาทำ หายหายย่อกลับมา หาจังหวะในการ buy เนี่ยใครจะเล่นแค่เนี้ยก็ได้เห็นไหมครับ อย่างที่บอกว่าเราอะเล่นสวนเทรนก็จริง แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นแล้วเรา เนี่ยสมมติเรา buy ตรงนี้ครับ แต่เราเก็บแค่แบบ แค่เนี้ยแค่ชุดที่มันเป็น demand ตรงนี้ครับ ที่มันเป็น supply ตรงเนี้ยคือ buy demand ขึ้นมาเก็บ supply ตรงเนี้ย ได้1ต่อ 2.7 ถามว่า win ไหมชุดเนี้ย win นะครับ ชนะไหมชนะนะครับ โอเคเนาะสวนเทรนไหมสวนแต่ชนะไง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อย่างที่บอก win rate มันขึ้นอยู่กับระยะการเก็บด้วย ว่าคุณเก็บที่ตรงไหน นะ เราไปเห็นคนอื่นเขาเล่นสวนเทรนเนี่ยมันจะไปรอเขานะ มันหมดยุคที่เราต้องมาขิงกันแล้วนะ ถูกไหมเขาไปสวนเทรนก็จริง แต่เขาอาจจะเก็บสั้นๆ แค่ 20 pip ประมาณ 200 จุด หรือ 300 จุด แล้วเขาก็ออกก็ได้ นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็วิ่งประมาณสัก 700 จุดนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมเข้าแล้วผมเก็บ 200 จุดเงี้ย ถือว่า win ไหม ก็ยัง win อยู่ นะเมื่อเนี่ยทุกวันนี้ ลักษณะการเทรดของยุคเราเนี่ยครับมันเปลี่ยนไปสมัยแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะสอนกันว่าเราต้องเทรดใน time frame ที่มันใหญ่ๆนะครับตั้งแต่ 4 ชั่วโมงถึง day ขึ้นไป เพราะว่ายังไงสัก time frame ใหญ่มันก็มีความแม่นยำมากกว่าถูกไหมแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะบางคนเนี่ยก็คือเทรด M1 ไปแล้วอ่ะคือเทรดกันเป็นของธรรมดากันไปแล้วอ่ะ M1 อ่ะทั้งที่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเราบอกว่า M1 คือแบบแม่ง time frame สั้นเว้ย ไม่ดีอะไรเงี้ยณทีนี้ทำปัจจุบันเนี้ย M1 นี่คือเทรดกันแบบระเบิดระเบ้อเลยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นใครสวนเทรนก็อย่าไปว่าเขา ดูว่าเขาเก็บตรงไหน stop loss เขาอยู่ตรงไหน นะครับ หรือว่าดูไอเดียแผนว่าเอ้ยทำไมถึงเข้าตรงนี้ครับทำไมถึงเข้าตรงนี้ล่ะทั้งที่ มันสวนเทรนนะอะไรเงี้ยเราไปฟังไอเดียเขา นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยตัวทองคำเนี่ย ที่แนวราคา 1945 1933 ที่เราให้กันไว้เนี่ยนะครับ เป็นแนวที่น่าสนใจที่เราจะสวน buy ขึ้นไป นะแต่ผมมีเงื่อนไขของตัวเองนะครับ ราคาต้องเบรก 1964 ให้ได้นะครับ ถ้าเบรกได้เมื่อไหร่ ผมค่อยหาจังหวะในการที่จะ buy ขึ้นไป แต่อย่าลืมนะครับไอแนวนี้ก็สวยเหมือนกันนะ เนี่ย ผมอาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ ราคาเนี่ยมันเบรกไอตัวนี้ผมได้ก็จริง แต่ผมจะสวนลงมา สวนลงมาก่อน แล้วมาดูไอโซนเนี่ย ถ้ามันมีการเสียทรง โอเค เฮ้ยเล่น เล่น buy ขึ้นไป แต่ถ้าไม่มีปุ๊บผม run sell ต่อนะ โอเคไหมเราจะมีออเดอร์ตรงนี้แล้ว run sell ต่อ เพราะว่าตรงเนี้ยมันคือ supply ที่มี imbalance ค่อนข้างโอเค แต่ให้เรามาระวังไว้นิดหนึ่ง นะ supply ตรงนี้ ทำ high พอๆกัน มีแนวโน้มเป็น liquidity คือเป็น supply ที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะไอตัวที่แข็งแรงจริงๆ แล้วผมชอบมากแล้วแม่งต้องกลับแน่ๆ คือตรงนี้ คืออันข้างบนนี้ ไอเนี้ยเหมือนมันหลอกเว้ย มันน่าจะชนอย่างเงี้ย ฟอร์มเป็น QM หลอก แล้วเปี้ยงขึ้นไป แล้วค่อย ลงจริงๆ เนี่ย น่าจะมาทรงนี้ก็ได้ นะครับ เคยเห็นไหม QM หลอกอ่ะ เขาเรียกว่า Diamond นะครับ เป็น Price Approaching ประเภทหนึ่งใน RTM นะครับ เราเรียกว่า Diamond หรือว่า QM หลอกนั่นแหละนะ เหมือนจะเป็น QM เห็นไหม ไหล่ซ้ายหัวราคาทำ lower low ปกติเราต้อง sell ตรงนี้ใช่ป่ะ แต่แม่งไม่ไง แทงขึ้นไปเลย แดก stop loss ก่อน อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วแผนของเราก็คือ เราจะรอ buy ที่แนวพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็มาดูทีที่โซนนี้ นะครับ ถ้าโซนนี้แรงมันเหลือแรงมันแบบจริงๆอ่ะ คือแรงกราฟมันเหลือจริงๆเนี่ยเราก็ปล่อยครับ แล้วก็มารอเล่นทีที่แนวนี้ โอเคนะสำหรับตัว ทองคำก็แผนก็จะมีแค่นี้ ถัดมานะครับ AUD USD ก็ราคายังอยู่แนวล่างอยู่เลยครับ ตัวนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจ EG ก็ปล่อยครับ EU ก็ปล่อย GU นะครับ มีแนวที่ น่าสนใจอยู่ 2 แนว นะครับ 2 แนว นะครับ แนวที่ 1 คือแนวนี้ฮะ ที่ราคาประมาณ 1.23984 1.24116 สองแนวนี้ครับ เป็นแนวที่น่าสนใจที่เราจะเล่นก่อนนะครับหาจังหวะการ sell แล้วมีการเสียทรง ตัวนี้เรามองเป็น 3 dive ได้ด้วยครับ ได้ 1 ได้ 2 ตรงนี้น่าจะเป็น dive ที่ 3 นะ แต่ถ้าหลุดนะครับ แรงเหลือ เราก็จะไม่ได้ทีที่แนวข้างบน 1.24463 นะ แนวประมาณนี้ โอเค USD CAD ยังไม่มีสัญญาณนะครับ U ฟังก็ไม่มี UJ ก็ยังไม่มีนะครับ ส่วน Silver ครับ ดูนิดหนึ่ง Silver แนวที่น่าสนใจสำหรับผมคือแนวนี้อีกนิดนึงจะถึงแล้วนะ น่าจะมีการทำอีกสัก high หนึ่งเนี่ย น่าจะมีการย่อแล้วก็ทำอีกสัก high หนึ่งนะครับเนี่ยแนวเนี้ยน่าสนใจที่เราจะหาจังหวะในการ sell โอเคนะครับอันนี้ไปดูคริปโต currency หนึ่งในส่วนของ Bitcoin นะครับวันนี้ก็มีการดันราคาขึ้นมา ตอนแรกเรานึกว่ามันจะลงต่อเนาะแต่มันดันขึ้นมา พอมันดันขึ้นมาปุ๊บเราสามารถที่จะมองเป็น harmonic pattern ได้ละ ที่คำถามถัดมาก็มีคนถามว่าที่ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งที่มันเป็น x เนี่ย เอา x ไหนเนี่ยมีทั้งหมด 3x คำตอบก็คือเอา x ไหนก็ได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสนะ x นี้ก็ได้นะครับลองวัดดู ถ้าเราเอา x นี้นะครับ ส่งผลให้ตัว b point เราพักที่เท่าไหร่ครับ382 จบที่เดียวกันไหม382เนี่ย ถ้าเรา x ตรงนี้นะครับ ส่งผลให้ b เราพักเท่าไหร่ครับ382 จบ 88.6 ถูกไหมถัดมาถ้าผมเอา x ที่ตรงนี้ล่ะ ก็ส่งผลให้ราคาก็ส่งผลให้ b point เนี่ยพัก382เหมือนกัน d point จบที่เดียวกันไหมก็จบที่เดียวกันเหลือกันนิดหน่อย ถัดมาถ้าผมเอา x ที่ตำแหน่งนี้ล่ะ ก็จบที่เดียวกันใกล้เคียงกัน โอเคเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสรุปตัว BTC เนี่ยนะครับ BTC เนี่ยแนวที่น่าสนใจในการรอเล่นเนี่ยหรือรอ sell เนี่ยที่ราคาประมาณสัก 29311.59 29792.76เนี่ยแนวนี้แหละตามภาพเลย แนวนี้น่าสนใจ เนื่องจากว่ามันเป็น D point ของตัว Harmonic นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยมันมีการทำ lower low เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสหน้า sell ไปละถัดมาถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ขึ้นไปเลยล่ะนะ มันไม่ได้ขึ้นไปเลยล่ะผมก็จะเล่นชุดภายในครับ เป็นชุด internal นั่นเอง ก็คือหาจังหวะในการ buy ขึ้นไป นะครับถ้าสมมติว่ามันย่อลงมานะย่อลงมาอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมจะได้ก็คือ ผมจะได้กรอบราคาแบบนี้มานะครับ พอได้กรอบราคาแบบนี้ปุ๊บเราจะหาจังหวะในการสวนหน้า buy ขึ้นไป มาที่โซนนี้ แล้วค่อยหาจังหวะในการ sell นะครับนี่คือไอเดียในการเล่นนะครับเราจะ เล่น ในลักษณะ ประมาณนี้ นะครับ โอเคเนาะ โอเคครับต่อนะครับ ถัดมาเราไปดูตัวETH บ้างครับ ETH ก็ คล้ายๆนะครับทรงคล้ายๆ BTC เนาะก็ถึงแนวที่เราจะ เขาเรียกว่าถึงแนวที่น่าเล่นแล้วเพียงแต่ว่าใน time frame ย่อยเรายังไม่เห็นทรง ยังไม่เห็นการเสียทรงเลยว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าแนวนี้น่าจะเอาไม่อยู่ นะครับคิดว่ามันน่าจะขึ้นมาเล่น โซนข้างบนมากกว่า นะครับ บางคนก็อาจจะรอสวน หน้า buy ขึ้นไปได้ครับเราก็ทำกรอบราคาในลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันย้อนลงมาลึกๆก่อนนะครับตอนนี้เราจะได้แค่internal ที่เป็นตัว low นะครับยังไม่ได้กรอบราคาด้านบน ก็รอราคาย้อนลงมาลึกๆหน่อยนะครับแล้วค่อย หาจังหวะในการ buy ขึ้นไปอันนี้คือกรณีที่มันย่อนะแต่ถ้ามันขึ้นไปเลยแล้วก็รอเล่นที่แนวนี้นะครับ โอเคเนาะ ถัดมาในส่วนของตัว XRP นะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะก็ตามแผนนะครับ run ต่อไป นะครับ TP อยู่ที่ 0.5704 นะครับถึงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะก็ตั้งไว้ก่อน นะเราอาจจะ ทำไว้อีก TP 1แล้วกันTP 1อยู่นี่แล้วกัน ประมาณนี้ นะครับ ใกล้ๆนะครับสาเหตุที่เราเอา TP ตรงนี้เพราะว่าแนวนี้ครับมันเป็น HDC zone นะครับแล้วก็แนวนี้มันมี imbalance ด้วย นะครับ เนี่ยแนวนี้มันมี imbalance ด้วยเพราะเนี่ยคนน่าจะรอ sell กันที่ตรงนี้ซะเยอะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้อง TP ที่ตรงนี้ก่อน ประมาณนั้น โอเค ไปแบบรวดเร็วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับวิธีการเทรดลักษณะประมาณนี้ก็ไปที่คลิปวิดีโอนะครับสักคลิปหนึ่งอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ไปดูที่คำอธิบายคลิปวิดีโอครับมันจะมีลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับเป็นพวก เนื้อหา การเรียนการสอนของตัว Harmonic พวกนี้แหละ ก็ผมก็ได้ทำให้ไว้แล้วนะครับไว้ให้แล้วเนาะ ไว้ให้แล้วเรียบร้อยก็ไปเรียนดูได้ฟรี ส่วนใครที่สนใจบทวิเคราะห์ประจำวันก็สมัครเข้ามาได้ครับสมัครผ่าน YouTube หรือว่าเข้ามาที่ห้อง Discord แล้วก็ชำระเป็นเงินสดได้หรือถัดมาใครที่สนใจคอร์สเรียนที่เป็น full course เลยเนี่ยที่มีวิธีการวิเคราะห์แบบนี้เทรดแบบนี้ก็สมัครเข้ามาได้ครับมูลค่าคอร์สก็ 10,000 บาทนะครับเอา Smart Money Concept และ RTM ของผมไปเลยเรียนผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็มี brief กัน หมายถึงว่าท่านเรียนผ่านเว็บไซต์เสร็จแล้ว เรียนผ่านวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยยังมีข้อสงสัยเราก็จะมาคุยกันในวันเสาร์ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ทุกเสาร์นะครับ แต่ถ้ามันมีเนื้อหาที่ มันคือเรียกว่าทำยังไงก็ไม่เข้าใจจริงๆ วันเสาร์นั้นเรามาคุยกัน นะครับ ก็จะเหมือนสอนใหม่ในวันเสาร์เฉพาะเนื้อหา นั้นๆ เช่น มีสมาชิกบางท่านยังไม่เข้าใจในเรื่องของการทำกรอบราคาอ่ะในวันเสาร์นั้นเราก็จะหยิบหัวข้อนี้ เป็นหัวข้อหลักในการที่เราจะ brief หรือสอนกันในเสาร์นี้ อะไรเงี้ยครับ โอเคเนาะเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ